วันนี้นะคะเค้กจะพาทัวร์สาขาตลาดต้นสักดีไลท์นะคะ ไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรขายบ้าง ทั้งแบบประเภทของหวานนะคะ ของคาวต่างๆใดๆ และโต๊ะนั่งก็คือเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดู Heng Hoitod นะคะ เดินตรงมานะคะ จากทางเข้าตลาดต้นสักนะคะ เจอกูโรตีชาชังนี่ แล้วเราก็เลี้ยวขวาได้เลยค่ะ คะเลี้ยวขวามานะคะนี่ตรงไปเรื่อยๆ เราจะเห็นป้ายสีแดงๆข้างหน้านี้นะคะ ซึ่งป้ายสีแดงเนี่ยแหละค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของ Heng Hoitod เลยค่ะนี่นะคะ Heng Hoitod อยู่ตรงซอย บี หนึ่ง นะคะ นี่เลยค่ะ Heng Hoitod สาขาที่ สิบเอ็ด นะคะ สาขาตลาดต้นสักนะคะ อยู่ที่สนามบินน้ำนะคะ ชาวนนทบุรีสามารถมาทาน Heng Hoitod สาขาใกล้บ้านคุณได้แล้วนะคะ จะบอกว่าที่ตลาดต้นสักลานจอดรถคือเพียบมากๆนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากเดินทางมากินที่ร้านนะคะ ก็สามารถสั่ง Delivery ได้ทุกแอปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Grab Food นะคะ Line Man Robinhood Shopee Food นะคะ มีทุกแอปพลิเคชันให้ลูกค้าเลือกเลยค่ะ